แม่ เสื้อแขนยาวนะ แม่ เสื้อแขนยาวหล้าเนี่ย ตัวน้อยๆ เนี่ย บักหล้าขอเอาไปให้น้องนะ บักหล้าสงสารน้อง น้องโตน้อยแหม ไปค้นตู้มา ไปเจอเสื้อกันหนาวเก่าของบักหล้าครับ หล้าก็เลยว่าหล้าสิเอาไปให้น้องแหม
หล้าเฮ็ดอีหยังลูก
และพับผ้าให้น้อง น้องบ่มีเสื้อแขนยาวใส่ มันหนาวแหม ได้แต่โตน นี่มึง เสื้อบักหล้าตอนเด็กน้อย สวยคักสวยแน่ แม่ซื้อให้มาตัวละ 100 แม่ พวกอันนี้แม่ซื้อให้มาตัวละกี่ร้อยตอนหล้าเด็กน้อย
ตัวละ 100 แม่เก็บไว้
ตัวละ 100 เบิดเลยติ
ครับ
เอาไปให้น้องเนาะแม่เนาะ มึงสงสารน้องเนาะ มึงว่ามีแต่ตัวใหม่ๆ บ่ได้เปื้อนหยังเลยเด้นี่ บ่แม่นน้องบักหล้าดอกครับ น้องหมู่บักหล้าครับ แม่ บักหล้าสิใส่ได้บ่นี่
ลองใส่บ่ ลองใส่เบิ่ง ใส่ได้บ่
ลองใส่เบิ่งครับ ว่าเจ้าของยังใส่ได้บ่ครับ เห็นแล้วก็สงเสียดายแหม มีแต่ตัวใหม่ๆ แหม
พยายามมากเลยเนาะสู
ใส่บ่ได้
เอาไปให้น้องโลดลูก เสียดายเฮ็ดหยัง
โอ้ย ตัวน้อยก็น้อยเกินเนาะ
เอ้า ก็ของบักหล้า แต่บักหล้าน้อยๆ พุ้นเนาะ
น้อยตอนหล้าเพิ่งคลอดน่ะนะ
ครับ
แล้วไผซื้อมา
แม่ ก็แม่ตั๊ว
แล้วพ่ออะ
พ่อก็ซื้อ แม่ก็ซื้อ
พ่อซื้อตัวไหน ฮะแม่
บ่รู้กัน จำบ่ได้แล้ว
เอ้า มันก็เป็นจังซี่ล่ะ
แล้วก็กลับด้านใหม่มาคือ
แม่
ค่ะ
เก็บใส่ถุงครับ สิเอาไปให้น้องครับ แต่ว่าตอนเอามาให้ ขอบ่ถ่ายคลิปนะครับ ย้านเขาบ่สะดวกใจครับ มาแค่นี้แหละครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เอาไปให้หมู่บักหล้าก่อนครับ